สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะทุกคนค่ะ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ วันอาทิตย์นะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะทุกคนค่ะเมื่อกี้นะคะทุกคนใจลืมเสียบสาย สายใหม่นะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะทุกคนเป็นการจอเด่นวิ่งรูด แยกนะคะทุกคนค่ะถ้าท่านไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะพี่น้อง ช่วงนี้นะคะทุกคนลาวสตาร์ใจหลุดติดต่อกันห้าวันแล้วนะคะทุกคนหลุดคักหลุดแน่ได้พี่น้องเวลาหลุด เวลาเข่ากับเข่าติดต่อกันสี่หามือคือกันนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องหยุดอีกสักก้อนเด้อค่ะพี่น้องจากมือสองมือก่อนค่อยมาตามใหม่เด้อค่ะ ถ้าบ่เข่าแท้ๆใจค่อยสิเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะทุกคน มาดูวันที่สิบสองก่อนนะคะพี่น้องค่อยไปดูวันที่สิบสามนะคะสำหรับวันที่สิบสองจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้สี่กับสาม มาเจ็ดศูนย์หนึ่งหกหนึ่งพี่น้องหลุดหมดเลยนะคะทุกคน เจ็ดมาหลักร้อยพี่น้องเลขเด่นประจำวันเจ็ดกับสองกันหลุดนะคะทุกคน วันที่สิบสามใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดก่อนเด้อพี่น้องพักก่อนแต่ว่าถามว่าใจคือบ่พักนะคะ ใจเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องนะคะทุกท่านถ้ามันหลุด พี่น้องก็พักก่อนเด้อค่ะเด้อด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะคะทุกคน ใจบอกให้หยุดแล้วว่าหยุดเวลา บ่ถือกะมาด่ากะบ่ไหวเด้พี่น้องกะฟังกันนำแน่นะคะบ่แม่นลีฟังอย่างเดียวนะคะบางคนก็ดีมากนะคะทุกคนบางคนก็จอบด่าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ คนเหรียญก็มีสองด้านนะคะทุกท่านช่วงไหนที่ หลุดเยอะก็พักก่อนนะคะพี่น้องเบิ่งได้นะคะใจขอลองหลายๆนะคะทุกคนดูได้นะคะทุกคนขามาดูค่ะวันที่สิบสามจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่เจ็ดและหกนะคะ คู่ที่ใจจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะทุกคนสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องมีเข่ามีหลุดทุกมือค่ะพี่น้องค่ะมาดูค่ะเจ็ดนะคะ เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด หกค่ะหกศูนย์ หกหก หกหนึ่ง หกแปดนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ เลขคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะค่ะ คู่ที่ชอบหนึ่งคู่พี่น้องมือนี้ใจมักเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องมักตามใจพี่น้องก็ตามได้นะคะ ถ้าบ่มักพี่น้องก็ผ่านได้ มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งกับหกนี้ ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน แอดมินกับย่านลุดต่อกันอีกเป็นหกมืออยู่พี่น้อง <laughs> มาดูค่ะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะ เด่น เอ่อเลขเด่นแยกอยู่ที่เจ็ดและหกเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกนะคะ พี่น้องมักคู่ใดพี่น้องเข้าไปกับน้ำหกนะคะหกหนึ่งหกหกนะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนหลุดมาหลายวัน แอดมินเองก็คำนวณไปก็ไม่ ไม่แน่ใจไปเด้อพี่น้องใจกับบ่แน่ใจทุกเทียแล้วค่ะ พี่น้องคะถ้าหลุดติดต่อกันห้าหกวันใจไม่ดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนสำหรับแอดมินเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆกันสุภูทุกคนนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ